สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผมกับ aoyoyo เนาะ นี่ก็ค่ำคืนแล้วนะครับ <laughs> เอาล่ะก็ ไม่พูดมาทำเพลงนะครับผมเอาให้ดูอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันไป ในเรื่องของการอัพตัวละครนะครับผมเพื่อนก็น่าจะเข้าใจแล้วไม่น่าจะยากเนาะโอเคในเรื่องของการอัพตัวละครนะครับก็คือใช้ของพวกนี้นะ ของพวกนี้หาได้จากที่ไหนนะครับหาได้จากการที่เราผจญภัยนะครับผมก็ง่ายๆเลยคือตีบวกตามปกติเลยนะครับผม โอเคหลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะขึ้นเป็นระดับ2นะครับผมอย่าง40เนี่ยเราก็อาจจะต้องขึ้นไปหาเจ้าดอกไม้อันนี้นะครับดอกไม้อันเนี้ยต้องมีแรงการผจญภัยที่25นะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับผมไม่เป็นไรก็ ดอกไม้พวกนี้เดี๋ยวในคลิปเนี่ย ที่เอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเดี๋ยวจะบอกสถานที่ดอกไม้ที่มีนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างโอเคนะ อย่างรวดเร็วนะครับผมอย่างพวกแอมเบอร์อะไรพวกนี้เนาะมันยังไม่เต็มไม่เป็นไรนะ ผมยังไม่ได้ตีบวกอะไรสักอย่างเลยนะด้วยความขี้เกียจแล้วก็พอดีเมาด้วย เมาภูเขา เล่นแล้วเมา <laughs> ไม่รู้ใครเป็นแบบผมไหม ในเรื่องของอาวุธนะครับผมอย่างง่ายๆเลยนะอาวุธนะครับมีตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาว4ดาวจนถึง5ดาวนะครับผมในทีเนี้ยในเรื่องของการขัดเกลาอาวุธนะครับผม คือง่ายๆเลยทับกันนะ3ทับกับ3นะเดี๋ยวผมตีบวก ไปให้เพื่อนๆดูเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้มันที่21ใช่ไหมอาวุธ1ดาวนะครับ ก็ใช้นี้แล้วกันเนาะไม่มีอะไรทำมันก็ค่อยขึ้นตรงนี้เนาะขึ้นน้อยไปหน่อย สายนี้เนาะ โอเคก็เป็นที่22แล้วนะครับผมทีนี้ขัดเกลานะครับ มาดูในเรื่องของขัดเกลานะในการขัดเกลาเนี่ยนี้ไม่มีเนาะในการขัดเกลานะครับจะต้องใช้อาวุธแบบเดียวกันนะครับ ผมตีมันจนถึงระดับ4แล้วนะครับผม ถามว่ามันดียังไงคือมันจะหาง่ายนะครับผมในแต่ละใน map มันหาง่ายพวกอาวุธ2ดาว3ดาวเราจะเปิดได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะเจอเปิดกาชาด้วยแล้วก็จะเจอง่ายกว่าพวกอาวุธ4ดาว5ดาวนะครับ แรกๆนะครับอย่าไปต้องไปซีเรียสมากคุณจะต้อง5ดาว4ดาว5ดาวเล่นได้ บอกเลยว่าเล่นได้3ดาวเล่นได้เรื่อยๆนี่ผมเปิด map จนผมเปิดครบแล้วล่ะแค่นี้เอาเป็นว่า ในเรื่องของการตีอาวุธขัดเกลาพื้นฐานตีบวกเห็นแล้วเนาะไม่มีอะไร artifact นะครับ artifact เพื่อนๆมาดูได้เลยคือเราสามารถมาดูในเซตได้เลยนะครับว่ามันเป็นเซตแบบไหนเนาะเลือกไปที่เป็นเซตนะครับและเซตพวกนี้เราไปหาจากไหน อุ้ยขอไปครับหาได้จากที่ไหนหาได้จากยังไงเหมือนกันครับในการที่เราเนี่ยผจญภัยผ่านในแต่ละ mission ผ่านไปเรื่อยๆไปตีไปเปิดกล่องไปหาของ ตาม map ทุกอย่างมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับและเราเนี่ย มาหาเซตให้กับตัวละครเราเนอะว่าเราจะใส่ชุดอะไรอย่างตัวละครของผมตัวนี้ก็คือใส่ชุด berserk ไปเลยนะเพิ่มอัตราการ cri ไปเลยนะครับเพราะว่าอาวุธของผมเนี่ย เพิ่ม cri ไปนะครับผมแล้วก็เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 70% ก็จะเพิ่ม cri อีกคือตีอ่ะตีตีตีไปแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้เวทอ่ะแรงกว่าตีอีกนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธ5ดาวอ่ะอาจจะแรงกว่านี้นะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับรวดเร็วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นอีกเนาะในเรื่องของกลุ่มดาวนะครับก็บอกได้เลยง่ายๆนะว่าพอเราจะอัพเป็น2ดาวนะครับอันที่2อันที่3นะอันที่4นะครับพวกนี้นะเราไปหาซื้อได้นะครับตาม quest หลักนะครับแรงผจญภัยที่เราจะต้องถึงนะแล้วก็ แลกได้ที่ร้านที่เราระลึกนะ ร้านขายของที่ระลึกพูดอะไรเนี่ย ร้านขายของที่ระลึกไหนอยู่ในเมืองครับโอเคในเรื่องของพรสวรรค์พวกนี้ ต้องถึงอัพจนถึงระดับ2นะ ระดับ2ก็คือเลเวล25ที่ผมบอกเมื่อกี้นะอัพเลเวลนะมันถึงจะขึ้นเป็นระดับ2ให้นะครับ ไม่งงใช่ไหม ก็คือค่าฐานะอันนี้นั่นแหละเนี่ยถึง25ก่อนนะ คุณถึงจะขึ้นเป็นระดับ2นะ2ดาวนี้นะครับ ไม่งงใช่ไหม โอเค สำหรับอันเนี้ย ด้วยตัวละครเนาะเพื่อนๆก็ ไม่น่ามีปัญหาล่ะมันไม่ยากเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเปิดกาชาก็ไปที่เข็มทิศ แล้วก็ไปเปิดเอานะครับ เอ๊ะมันต้องเป็นรูปดาวขออภัยอ่ะ เป็นรูปดาวนี้นะก็จะเปิดกาชาเปิดอะไรก็กดได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกดเปิดกาชานะครับ ผมก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> คิดสั้นไม่พอนะครับ เปิดมันเกลี้ยงละ ใครจะเติมเงินอะไรก็เดี๋ยวมาเล่นเซิร์ฟไทยกัน Quest Mission นะครับเพื่อนๆทำให้หมดนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมี Artifact เล็กๆน้อยๆบางอันเลยพวกนี้นะ เห็นไหม ทำให้หมดนะครับ และเพื่อนๆจะได้แบบเอ้ยมีของมีอะไรเนอะค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบเกมเนี้ยยาวๆไปเนาะ มีอะไรอีกในเรื่องของอาหาร กระเป๋าเนี่ยอาวุธไปนะครับผม artifact เนาะก็เดี๋ยวเพื่อนๆได้มาไม่ว่าจะเป็น4ดาว5ดาวลองมาดูนะว่าเซตเนี่ยที่เราใช้กับตัวละครเนี้ยมัน match กับตัวละครที่เราอยากจะเล่นด้วยไหมลองดูเนาะ มันไม่ได้มีถูกไม่มีผิดนะผมบอกเลย อยู่ที่พวกคุณใช้งานกัน พรุ่งนี้ก็ของใช้เนาะพยายามอย่าไปทำอะไรมันนะ จริงๆว่าทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็อยู่ในนี้แหละเผื่อเก็บไว้นะครับต้องอัพตัวละครนะในเรื่องของอาหารเนี่ยพยายามทำอาหารไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเดินทางทีเนี่ย เราใช้เยอะนะอย่างอันเนี้ย คือ มัน ในเรื่องของอาหารอันนี้นะครับก็คือลดอัตราการเสียพลังงานจากการปีนด้วยนะและลดให้กับสมาชิกทีมทั้งหมดลงเสียเป็นเวลา900วินาทีเนาะ ก็ง่ายๆแหละทำอาหารมาด้วยว่างก็ทำมันมีเยอะมีเยอะมากกว่าในนี้นะคือผมกินจนผมไม่รู้จะเหลือ <laughs> ไม่เหลืออะไรละแล้วก็ไม่ได้ฟาร์มอีกเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหินในเรื่องของอาหารเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวไปดู ในคลิปนี้แหละเดี๋ยวผมเอาให้ดู ว่าหาจากที่ไหนบ้าง เหมือนกันพวกหนังสือพวกนี้ไปอยู่ในห้องสมุดอะอยากรู้เรื่องราวก็ไปดูในห้องสมุดนะมันมีนะครับ ในเมืองแรกเรานั่นแหละ โอเคของพวกนี้ เดี๋ยวเราหาได้เรื่อยๆเนาะธาตุลมธาตุดินหาจากไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อโอเคนะมันไม่มีอะไรละให้ดูง่ายๆแค่นี้เลยนะครับรวดเร็วทันใจนะ ไปดูกันต่อเลยนะครับผม
ผมจะเอาหน้าเว็บ ที่ดู World Map นะครับ แล้วก็ทั้งในเรื่องของดอกโลตัสนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องใช้ในการอัพตัวละคร ไม่ว่าจะต้องใช้ ดอกไม้หลายๆอย่างในแต่ละสถานที่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวผมเอาลิงก์เว็บของเขาเนี่ยแปะไว้ข้างล่างเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้ามาดูเนาะโอเค ก็ในรูปนี้นะครับผมที่ผมอัดวิดีโอไว้เนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือเป็นเว็บไซต์ของ mihoyo เขาเนาะ เขาก็จะคุยกันในเรื่องของฟอรัมนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาก็จะมีในเรื่องของรูปนะครับผมว่า มันมีดอกไม้อยู่ใน map ตรงไหนบ้าง มีจุดไหนบ้างนะครับ ที่มีดอกไม้ในแต่ละชนิด เนี่ยในภาพนะผมก็เลื่อนลงมานะครับให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆเห็นไหมตามจุดต่างๆนะครับ เขาจะมี mark ไว้แล้วเนอะต้องขอบคุณคุณ บายแบร์นะครับที่เขาเล่นเนาะแล้วเขาก็เช็คเช็คเช็คทำจุดทำอะไรไว้เนอะทีเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตามจุดแถวไหนบ้าง ลองเดินดูเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ย รู้เยอะไปว่ะไม่ชอบขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วกัน ก็ฝากกดเลยไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะก็ดูต่อเนาะ เป็นประมาณนี้นะที่ผมดูให้ดูรอบๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซูมไปที่อื่นบ้าง คือมันสามารถแบบนี้สามารถย่อให้เพื่อนๆดูได้นะ ย่อขยายแหละให้เพื่อนๆดูได้นะอ่ะ จุดตรงไหน มีดอกไม้อะไรอยู่แถวไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างนี้เพื่อนๆก็มาหาดูเอาเนาะแล้วก็มา ฟาร์มของเองอะไรกันเองแล้วกันนะครับ ถ้ามีจุดไหนมีแถวไหนเพิ่มก็บอกกันได้นะครับผมทุกคน ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ World Map กันต่อเนาะดีไหม ในเรื่องของ World Map เนี่ยโอ้ยมีเยอะเลยนะ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูในเว็บไซต์เองด้วยเช่นกันนะ ไป
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อันนี้เป็น World Map นะครับผมอาจจะมีเสียงซ่าเสียงแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เว็บนี้นะครับเป็นของ Genshin เขาเนาะ World Map นะครับ เราก็เข้ามาเช็คได้เลยนะว่าเฮ้ยใน map เนี่ยที่เราเล่นนะครับผมธาตุลมเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเราสามารถกดได้เลยนะธาตุดินอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ Statue นะครับ of the Seven นะครับอยู่ที่ไหนบริเวณไหนบ้างนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วผมจะมองเห็นได้ยังไงอะ ซูมครับ เป็นไง ซูมได้นะอยู่ในบริเวณไหนเห็นไหมลองเช็คได้นะครับ โอเคไหม อ่ะ teleport นะครับจุด teleport อยู่ไหน Statue of the Seven อยู่ที่ไหนนะครับผมธาตุลมธาตุดินนะครับเราสามารถ เข้ามาดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะผจญภัยด้วยตัวเองเนี่ย ไปได้เลยเนาะไม่ต้องเข้ามาดูที่ผมเอามาให้ดูณตอนนี้นะครับ Event ABC อยู่แถวไหนบ้างมีอะไรไงบ้างนะครับเข้ามาดูได้เนาะ Dungeon นะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราสามารถเลือกเข้าเลือกออกได้เนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมซูมออกเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นให้เต็มๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Artifact เนาะนี่เห็นไหม มีจุดไหนบ้าง Monster นะครับ เป็นไงเขาเพิ่มมาแล้วเนาะ พยายามลองเข้ามาเช็คดูนะครับ จุดไหนบ้างนะครับที่เราจะ เป็น loot ฟาร์มเนาะเนี่ยเขาบอกมาแล้วเนาะว่ายังไง Artifact ไปตรงไหนเอาตรงไหนอะไรแบบนี้เนาะนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ พวกนี้ กล่อง อยู่ไหนบ้างกล่องอยู่ไหนบ้าง <laughs> บอกเลยนะว่ายุบยับนะ จุดไหนเป็นจุดที่ต่อสู้จุดไหนเป็นจุดอะไรบ้างนะครับ เข้ามาดูได้เนาะ โอเคเห็นไหม นะผมซูมออกเพียบเลย เพื่อนๆสามารถเลือกเข้ามาดูด้วยตัวเองได้นะครับ โอเคไหม ผมเคลียร์นะ จะได้เห็นกันทั้งหมด ทุกอย่างนะครับไม่งั้นน่ะ มันจะไม่เต็มที่นะแบบพวกนี้เดี๋ยวเพื่อนๆน่ะ เข้ามาในเว็บไซต์นี้นะถ้าใครอยากจะดูข้อมูลนะครับ หินอยู่ตรงไหนบ้างนะครับพวกที่วิ่งเบต้าตัวผีทรงผีเสื้อปูเปอร์อะไรต่างๆหินธาตุอยู่ตรงไหนที่เราจะเอามาทำตีกงตีเกาะอะไรว่ากันไปเนาะ ตามระบบเกมเขานะครับผมแล้วก็สิ่งประทังชีวิตของพวกเรา <laughs> อยู่ตรงไหนบ้างนะเห็นไหมเต็มเลยนะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะแล้ว มาลองดูด้วยตัวเองแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเฮ้ย รู้เยอะไปว่ะไม่ชอบ ไม่ต้องเข้ามาดูเนาะ เล่นด้วยตัวเองเลยผมว่าเจ๋งกว่าเยอะ อ่ะก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่ยาก โอเคสวัสดีครับ